มาวันนี้อยู่กับ Honda CBR หกห้าศูนย์ โฉม R ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่า ปีใหม่นะครับผม ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม e-cut นะตัวนี้ก็พิเศษจากรุ่นเดิม นะครับ ได้โช้คโชว่าที่มีกระบอกสูบใหญ่ขึ้น นะเป็นตัวปีใหม่สุดนะครับ ของทางร้านนะปี ยี่สิบสาม นะและที่สำคัญนะคันนี้ที่เด็ดใช้เงินรับรถน้อยมากนะครับ ดาวแค่ เก้าพัน นะพี่เอาไปขับได้เลย นะค่างวด ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งนะดาวถ้าจะได้ค่างวดประมาณ ห้าพันห้าร้อย พี่ต้องดาวประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น นะครับ หกถึงเจ็ดหมื่น นะพี่ค่อยได้ค่างวด ประมาณนี้นะครับ คันนี้ปี ยี่สิบสาม ที่ร้านนะพี่ใช้เงินรับรถแค่ เก้าพัน ได้งวด ห้าพันห้าร้อย เอาไปขับได้เลย สภาพพร้อมใช้งานนะครับสวยๆนะยางดันหลอบเดิมหน้าหลังนะครับท่อเดิมจะมีแต่งเล็กน้อยนะครับ เช่นตัวกระจก นะถอดกระจกเดิมออกนะครับ มาใส่กระจก ทรงเป็น วิงเลตนะครับกึ่งกระจกนะสามารถหมุนดูกระจกมองหลังได้หรือ ปิดเลยเป็นวิงเลตได้นะครับผมใช้งานได้นะ มือเบรกมือคลัตช์เดิมนะครับ นะหัวโช้คเห็นไหมเขาเขียนว่า S F สองตัวขีด บี พี นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของตัวโช้คโชว่าเขา นะซึ่งโฉมเดิมไม่มีนะครับ ก็หมายความว่ากระบอก ข้างในจะใหญ่ขึ้นซับแรงได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะดาว เก้าพัน เองนะครับผ่อนงวด ห้าพันห้าร้อย หกสิบ งวดนะสีแดงตัดดำนะครับ ก็ท่อเดิมนะครับผม มีแค่แต่งตัวกระจกตามที่ผมบอกแล้วก็ท้ายสั้นพับนะครับ แต่ก็ยังเป็นไฟเลี้ยวเดิมอยู่ สภาพสวยๆเลยพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์อีกรอบหนึ่งนะใครสนใจมาดูได้นะครับ Speed Motorbike ขอนแก่นเลี่ยงเมืองบ้านเป็ดนับติดร้านอาหารบ้านทะเลนะหรือว่าโทรสอบถามได้นะเดี๋ยวส่ง contact ให้นะครับ ถ้าใน Facebook ก็แคปชั่นด้านบนใน YouTube รายละเอียดคลิปด้านล่าง นะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ปียี่สิบสามมีคันเดียวนะครับปียี่สิบสามมีคันเดียว อ่ามีชิวแต่งด้วยนะสีดำนะ <laughs> สวยนะ เขาจะเป็นโช้คดำนะครับพี่ไม่ใช่โช้คทองนะ ซึ่งโฉมเดิมก็เป็นโช้คทองเห็นไหมก็บอกโช้คสีดำนะครับ สภาพสวยๆแจ่มๆพร้อมใช้งานนะครับอยู่ Speed Motorbike นะมีหลายรุ่นหลายสีนะครับ สีเทาเข้ามาใหม่มีสองคันนะครับสีแดงสีดำก็มีนะครับแต่ถ้าใครแบบหางวดดาวไม่ถึงหมื่น นะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะผ่อนงวดสบาย ห้าพันห้าร้อย บาท หกสิบ งวดนะไฟแนนซ์กรุงศรี ต่างจังหวัดนะพี่อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีนะครับ อายุงานเกิน หก เดือนไม่มีบัตรติดเครดิตแบ็คลิสต์นะ มาทำสัญญาได้มาดูรถที่ร้านได้ครับพร้อมทำสัญญาเลยร้านเปิดทุกวันหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกเข้ามาจองมา หนึ่งพัน บาท ผมส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาได้ถึงที่เลย เอกสารผ่านเอกสารครบส่งรถได้ถึงที่นะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะ เป็นไง เดี๋ยวให้ดูบูมบนนะครับ